สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องพังปูเป้นะครับผม ก็มาถึงแถวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับแวะซื้อหญ้าข้างทางกลับบ้านไปกินนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยี่สิบมัด หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผม จัดไปเลยสามร้อยคะแนนวันนี้จุๆไปเลยจ้า ครับหญ้าสวยๆสดๆนะครับ เดี๋ยวรอกินนะครับบนรถนะครับปูเป้พี่ว่าก็ผ่านไปแล้ว นี่ก็ มาเจอหญ้าสวยๆครับหญ้าใบข้าวนะครับผม สามร้อยคะแนนไปเลยจัดไปเลยกินอยู่บ้านด้วยนะครับ แถมบ่ยายแถมบ่ <laughs> แถมไหมแน่ แล้วรอกินรอกินนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับรถไปข้างหน้าอีกครับผม ระหว่างทาง แป๊บหนึ่งครับ ฮึบ เราจะได้ใส่ตูดไปเลยนะครับ แถวอื่นเขาขายกันยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าอยู่บ้านซื้อแค่เจ็ดมัดต่ออันนี้ก็ยี่สิบมัดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับถือว่า ซื้อได้ดีมากนะครับผม จุๆไปเลยครับผมวันนี้ อ่ะซื้อกันซื้อคนหยา
ได้ประมาณหกสิบมัดนะคะแม่แม่ หนึ่งร้อยบาทยี่สิบมัดนะคะจ้าคุณยายแถมให้นะคะ <laughs> โอ้ยาอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังค์คุณยายเลยนะคะยายสามร้อยบาท นาเบิงโอชา <laughs> จ้า <laughs> ส่งหมันคือกัน ขายหมดเด้อ <laughs> ตอนนี้ควานโนก็กำลังขนขึ้นรถนะคะ จ้าเอาไปเพิ่นกินอะไรแม่ เออ เออ ยายบอกวันก่อนก็เห็นช้างมาจอดซื้อนะคะ ส่วนมากก็จะแวะมาซื้อหญ้าตรงนี้นะคะ หญ้าอ่อนๆให้ช้างกิน อู้ยังไม่หมดเลยค่ะแม่แม่เยอะมาก ก็เก็บไปกินอยู่ที่บ้านด้วยนะคะกินอยู่บนรถด้วยแล้วก็ไปกินที่บ้านด้วย จ้า <laughs> เด้ <laughs> หกสิบมัดนะคะ คุณยายแถมให้สองมัดนะคะ เป็นหกสิบสองมัดนะคะ ตอนนี้พังดีวาก็ไปก่อนปูเป้แล้วนะคะ ปูเป้แวะซื้อหญ้านะคะ หมดแล้ว นี่ไปไว้ข้างหน้านะคะ เก็บไว้ปูเป้กินด้วย ไปก่อนนะยายสวัสดีค่ะ <laughs>
เราขึ้นหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปลงที่บ้านครับผม ต่อกันเนี่ยนะครับผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับปูเป้ถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วนะครับผม เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยว พาลงไปเล่นน้ำนะครับ น้ำฝายบ้านเรา สุขใดจะเท่าบ้านเราครับผม ถึงบ้านแล้วก็มีความสุขครับ หญ้าก็สวยแล้วครับผม ไป ลง รถไปเล่นน้ำกันโอ้ยุบยุบยุบ ดินยุบเลยครับ ไปลงน้ำเอาเออ ว่าไม่ได้เป็กนะไป ลงน้ำเอ้ย ยัง
กินมาตัวอย่างไร
เอาเอาเอาไม่ยังแบบนั้นเหรอเอาเอา ทำไมเดินแบบนั้นเสียเสียนเอาเอา ขาเป๋แล้ว <laughs> ขาเป๋แล้วครับมาถึงบ้านคือขาเป๋แท้นอ โอ้น้ำเยอะแล้วครับผม ฝนตกพายุเข้าน้ำเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ใสน้ำใสมากเลยนะครับ ไปลงไปเล่นน้ำเย็นๆไปปูเป้ จะได้ไปกินหญ้าพักผ่อนครับ โอ้น้ำสวยครับน้ำเริ่มสวยแล้ว นอนไปเลยลูก ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว จบภารกิจ แล้วเราจะไปเอาหญ้า เก็บเข้าโกดัง นะครับ มาครับ อาบน้ำมาเสร็จแล้วก็เข้าบ้านไปเลย โอ้ย เดินขาเป๋กว่าเก่าแต่เนาะ
อันนี้ชุดใหม่ชุดเก่าเหมือนเหรอวะ
ยืนรถนานครับ เลยขาเป๋ ไป เข้าบ้านไปกินหญ้าเลย บ้านแล้วครับผม พักผ่อนครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้ออกตัวอีกนะครับ หญ้าเริ่มสวยแล้วครับ โอ้ สวยมากเลยหญ้า แต่ว่ายิ่งฟันยิ่ง ต้นเล็กกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ว่าแต่เกิดสวยๆก็โอเคแล้วนะครับ โอ้โห เขียวมากเลยครับ หน้าฝน เรียบร้อยนะครับผม ถึงบ้านแล้ว อย่างมี อย่างปลอดภัย กินหญ้าตามสบายเลยวันนี้ มาพักผ่อนครับ เราจะ ไปขนหญ้ามาไว้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ